สวัสดีครับ Welcome BSK to MVP Auto Upgrade วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถครอบครัวที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากนั่น ก็คือ Kia Carnival สี Snow White Pearl รถคันนี้ ไม่ได้เป็นแค่รถ MPV ธรรมดา แต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวจริง ๆ ทั้งความกว้างความสบาย และความหรูหราในทุกมุมมอง ตั้งแต่แรกเห็นภายนอก Kia Carnival ให้ความรู้สึกหรูสะอาด และพรีเมียมมากสี Snow White Pearl ช่วยให้รถดูแพง และทันสมัยเส้นสายตัวรถดูยาว และสง่างามเหมาะกับครอบครัวใหญ่ หรือคนที่ต้องเดินทางพร้อมกันหลายคนไฟหน้าเลดคมชัดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ดูภูมิฐานไม่ดุดันเกินไปแต่ให้ความรู้สึกปลอดภัย และมั่นคงเหมาะมากสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Kia Carnival คือเรื่องพื้นที่และเบาะนั่งรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อครอบครัวอย่างแท้จริงเบาะนั่งมีให้เลือกทั้งแบบ 7 ที่นั่งและ 8 ที่นั่งเบาะแถวที่ 2 เป็นแบบ Captain Seat แยกซ้ายขวานั่งสบายมาก โดยเฉพาะสำหรับพ่อแม่หรือผู้สูงอายุการขึ้นลงรถทำได้ง่ายไม่อึดอัดเด็กๆ ก็สามารถเดินผ่านไปแถว 3 ได้สะดวก เบาะแถวที่ 3 ไม่ใช่แค่เบาะเสริมเหมือนรถหลายรุ่น แต่สามารถนั่งได้จริงในระยะทางไกล มีพื้นที่วางขาเพียงพอเด็ก หรือผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งสบายได้ทำให้ Kia Carnival เหมาะมากสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคน หรือบ้านที่ต้องเดินทางพร้อมกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปโรงเรียน หรือไปทำกิจกรรมร่วมกัน ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราเกินคำว่ารถครอบครัววัสดุที่ใช้ดูดีเบาะนุ่มรองรับสรีระได้ดีพื้นที่เหนือศีรษะกว้างไม่รู้สึกอึดอัดแม้นั่งเต็มคันมีช่องแอร์สำหรับทุกแถวทำให้เด็กๆ และผู้โดยสารด้านหลังเย็นสบายตลอดการเดินทางหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ใช้งานง่ายรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายสำหรับครอบครัว Kia Carnival ทำได้ดีมากประตูสไลด์ไฟฟ้าช่วยให้เด็ก และผู้สูงอายุขึ้นลงรถได้ง่ายไม่ต้องออกแรงมากพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างใส่รถเข็นเด็กกระเป๋าเดินทาง หรือของใช้ครอบครัวได้สบายเหมาะกับทริปยาวๆ หรือวันหยุดที่ต้องเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Kia Carnival ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเครื่องยนต์ตอบสนองดีไม่กระชากเหมาะกับการขับแบบครอบครัวช่วงล่างเซ็ตมาเพื่อความสบายซับแรงสะเทือนได้ดีเด็กๆ สามารถนั่งหลับได้ตลอดทาง โดยไม่รู้สึกเวียนหัวพวงมาลัยควบคุมง่ายขับในเมืองก็คล่องตัวขับทางไกลก็มั่นใจ ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่ครอบครัวให้ความสำคัญ Kia Carnival มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ครบครันทั้งระบบเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และถุงลมนิรภัยรอบคันสิ่งเหล่านี้ ช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับพ่อแม่ทุกครั้งที่มีลูกนั่งอยู่ในรถ ในเรื่องราคา Kia Carnival ถือว่าให้ความคุ้มค่าสูงมาก เมื่อเทียบกับพื้นที่ความหรูหราและฟังก์ชันที่ได้ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็ก หรือครอบครัวใหญ่รถคันนี้สามารถปรับใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ทั้งใช้งานประจำวันและเดินทางท่องเที่ยว โดยรวมแล้ว Kia Carnival Snow White Pearl เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวอย่างแท้จริงเบาะนั่งสบายพื้นที่กว้างความปลอดภัยสูง และดีไซน์หรูถ้าคุณกำลังมองหารถหนึ่งคันที่ดูแลทุกคนในครอบครัวได้อย่างลงตัวรถคันนี้ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม MVP Auto Upgrade แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ รถยนต์ส่องแสงแวววาว